เช้านี้ถุงทองมามาเล่นในสถานที่ของ ของทองเอกทองสุกทองกวาว แล้วก็น้องก็เริ่มขู่น้อยลงแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีขู่บ้างอยู่ค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวชนกันกับทองเอก แต่ก็ไม่ไม่ได้ไล่น้อง น่าจะเร็วๆนี้น่าจะเข้ากันได้แล้วนะคะ น่าจะเล่นกันได้แล้ว
อายคน เขาไม่รู้ไม่ชี้ถูก อันแน่อันแน่
อืมอย่าขู่น้องลูก เห็นไหมน่ะน้องนอนดูหนูเล่นเฉยเลยน่ะหนูไม่กล้าน้องไม่กล้าเล่นด้วย
แอะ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 
แม่เพิ่งพูดทันไม่ยังทันขาดคำเลย ดูซินะถ้าน้องถ้าน้องเล่นกับหนูด้วยได้หนูจะสนุกแค่ไหนเนี่ยฮะ เอาให้ทางนี้ เอาให้ทางนี้ เดี๋ยวเขาขู่น้อง น้องกำลังนอนดูดีๆ ส่วนสองสาวก็นอนดูอยู่ข้างบนค่ะ ใช่ไหมลูก หนูดูอยู่ข้างบน หนูก็อยากเล่นเหมือนกันนะแม่ ทองเอกบอก อืมอย่าทำน้องสิลูก หนูเล่นไป หนูเล่นไป อืม เล่นด้วยกันนะ เด็กดีของแม่ อืม ทองเอกเป็นเด็กเรียบร้อยมากเลยนะคะ เป็นตัวผู้แต่ว่าเรียบร้อยเรียบร้อย น้องจะดูไม่ดื้อไม่ซนค่ะ ทองสุกยังว่าซนกว่าอีก ทองกวาวก็ดูไม่ค่อยซนค่ะ ทองกวาวก็ดูเรียบร้อย มีแต่เนี่ย ถุงทองเนี่ยแสบที่สุด ไม่เอา อย่าทำน้องลูก อย่าทำน้อง อันนี้อุโมงค์ที่พ่อทำให้นะคะ อุโมงค์ที่พ่อทำให้ มีทำสองอัน มีอันสั้นกับอันยาวค่ะ อืม อืม วิ่งรอบ วิ่งรอบ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาน้องๆ ขอบคุณค่ะ